แล้วเขาก็ฟังจริงๆตอบจริงๆเขาเขาตั้งใจ
ประทับใจเนาะ เขาคุยอะไรกับเขาบ้างอะ อยากรู้เขาคุยอะไรบ้างอะนอกจากคำว่าแอฟแอฟเนี่ย
พอ พอแล้วเดี๋ยวมีคนถอดเสื้อ
ว้าย
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ามีโมเมนต์หวานกันใน ไอ จี ตลอด ทำเอาแฟนๆได้กรี๊ดกันตลอด สำหรับนักแสดงสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ก่อนหน้านั้นสาวแอฟทักษอรได้เจอกับพระเอกหนุ่มจากเกาหลีใต้ อีดงอุก หลังได้ไปร่วมงานเปิดช็อปแบรนด์เสื้อผ้าโลโรเปียน่าแห่งแรกของไทย ที่สยามพารากอน และสาวแอฟก็ยังได้นำเรื่องราวดีๆมาโพสต์ให้แฟนคลับได้ชมกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย และงานนี้หนุ่มนนกุลชานนท์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า ผมใส่เสื้อแล้วสีดำด้วยนะ และมีคอมเมนต์หยอกล้อกันไปมา ให้แฟนๆได้ฟินกันสนั่น จนต่างก็พากันแซวนนกุลว่า พ่อหนุ่มคลั่งรักหึงหวงแฟนหนักมากจริงๆ และต่อมาทางด้านแอฟทักษอรก็ได้เล่านาทีที่ได้เจอกับพระเอกหนุ่มเกาหลีอีดงอุก ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง มีการพูดถึงเรื่องที่สาวแอฟไปเจออีดงอุก ก็ไม่มีอะไรจะบอกว่า อีดงอุกเนี่ยเป็นดาราเกาหลีคนแรก ที่รู้สึกว่าเขาอัธยาศัยน่ารักมากกว่าปกติ ทำให้ทุกคนประทับใจ ปกติคนอื่นจะไม่โฟกัสเรามากนัก แต่คนนี้เขาสบตา เขาพูดคุย และฟังที่เราพูดแล้วตอบที่เราพูด ปกติเขาจะไม่คุยนะ ยิ้มก็คือยิ้ม อันนี้เราคุยอะไรเขาก็ฟัง ทีมพิธีกรถามว่าแล้วคุยอะไรกับเขาบ้าง คุณแอฟตอบว่าพอแล้ว เดี๋ยวมีคนถอดเสื้อ พร้อมกับยิ้มไม่หุบเลย และบอกต่ออีกว่าพูดเล่น จะบอกว่าอันนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ทำให้แฟนคลับประทับใจ เขาไม่ได้ทำตามหน้าที่ งานนี้แม่แอฟเล่นเองชงเองซะด้วยจ้า ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆสำหรับแม่แอฟกับนนกุล ถ้าใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ รับรองน้ำตาลเรียกพี่แน่นอนเลยจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชมรับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ